สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาสวนดอกไม้ป้างฮวาที่ม่อนแจ่มนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้านะคะ มีที่จอดรถเยอะเลยค่ะ เขาจะเก็บค่าเข้าชมสวนด้วยนะคะ ผู้ใหญ่ ห้าสิบ บาท แล้วก็เด็ก สามสิบ บาทค่ะ ที่นี่ก็จะมีจุดให้ถ่ายรูปเยอะเลยนะคะ จะมีทั้งสวนดอกไม้แล้วก็สวนส้มค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด check in ที่ต้องมาถ่ายรูปกันนะคะ จุดเด่นของที่นี่ก็คือหอตีลู่นะคะ ซึ่งเป็นหอคอยสำหรับชมวิว ถ้าขึ้นไปข้างบนก็จะสามารถชมวิวได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปดูสวนส้มด้านล่างกันนะคะ สองข้างทางนี่ก็จะเป็นสวนส้มหมดเลยนะคะ ต้นที่อยู่ด้านบนนี่ก็จะแบบว่าลูกยังเล็กอยู่เลยนะคะ ยังเป็นสีเขียวเห็นไหมคะ ตรงนั้นก็เริ่มเป็นสีเหลืองแล้วนะคะ ทางเดินที่ลงไปก็จะเป็นสกายวอล์กซึ่งทำจากไม้ไผ่นะคะ แล้วก็จะมีจุด check in ให้เราถ่ายรูปเป็นระยะระยะไปนะคะ แล้วก็ถ้าเดินไปจนสุดทางนะคะ ก็จะเป็นระเบียงชมวิวตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เขาขายส้มนะคะ คือว่าเราต้องไปสั่งเขาไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเขาจะไปเก็บให้เรา คือเขายังไม่อนุญาตให้เราเก็บส้มเองนะคะ แต่ว่าเขาจะมีส้มให้เราชิม ซึ่งส้มที่เก็บมาจากต้นแบบสดๆใหม่ๆเนี่ยจะอร่อยมากเลยค่ะ ช่วงที่รอเขาเก็บส้มให้เราก็ถ่ายรูปเล่นไปพลางๆก่อนก็ได้นะคะ ที่นี่จะสวยมากแล้วก็มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะเลยนะคะ ถ้ามีโอกาสได้มาเที่ยวหรือว่ามาแคมปิ้งที่ม่อนแจ่มก็อย่าลืมแวะมาที่นี่ได้นะคะ